สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บบักเขือ <laughs> ยายกรเก็บถ่าอยู่แล้ว ไปเบิ่งยายกรมันเก็บว่ามันดกบ่พี่น้อง ไปลุยเลย สวัสดีทางการนะคะ เบิ่งหมากันรออยู่ ไป ย่างไป ฝุ่นยายกรพายอันนี้กระตา เขาไปเก็บ ยายสอนคือเขาได้บ่ล่ะพี่น้อง เขาท่าบ่พี่น้อง ยายกรเฮ็ด
<laughs> พายกระตาเอา เครือสูง
มา พี่น้องนี่งามงาม
โอ้ เครือ โอ้ย เหี่ยสิเบิดละพี่น้อง
โอ้ย พายกระตาเฮ็ดหยังดอกเนาะ
โอ้ย เอาว่าสอนที่สอน เฮีย เดี๋ยวก่อนทอดเก็บอีกแล้วเนาะ เอาจักหน่อยเนาะ โอ้ย น้อยก็น้อย น้อยเนาะ
พี่น้อง ดกดก แกะหน่วยส่ำใดล่ะ ส่ำใดก็เอาแม่นบ่ มาพี่น้องมา ซอยกันเก็บ
โอ้ย เหี่ยอยู่เถอะ เบิ่งเครือนี่แม่นเนาะ บ่ทันได้เข้าป่าบักเขือป้าเถื่อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งพี่น้อง เป็นหลากๆอยู่ เพราะเรามาเก็บจักเถื่อ
โอ้ย ว่าแต่บ่เป็นหน่วย เหลียวเบิ่งกับทางไกลๆมือนั่นว่าบ่มีหน่วย บ่ได้เก็บด้นเหรอ
นี่พี่น้องเบิ่ง อาญะอยู่พี่น้อง
บ่ได้เข้ามาด้นอีหลีเด้
อาญะคือว่าอหย่าง คือว่ามันหลายนะพี่น้อง อายายสอนสิพายกระตาให้ยายกรดอก เพิ่นอยากให้กระตาขวม เอ้ย หน่วยเหลืองเอาไว้บ่ หน่วยเหลืองเอาไว้บ่
กินอยู่บ่ ฮะ ยายสอนสิกินบ่ เอ้า เก็บให้ยายสอน มันจะกรอบ
เอ้ย ใส่ตำส้มบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บให้ยายสอนก่อนพี่น้อง ว่าแต่แต่บักเขืออันน้ำลูกเพิ่นงามงามงาม
ไป
นี่แหละแล้วลูกเพิ่นสวย เป็นบักเขือหำหมา
บักเขือหำหมานะ
เออ ว่าหำหมาหำยังผมบ่ฮู้พี่น้อง บักเขือ เขือเปราะเขาว่า
เขือเปราะแปะกระเทาะหน้าแว่น
พายเรืออกแอ่นกระแท่นหน้ากลุ่ม
สาวๆหนุ่ม
ๆ น้ำป้าไหม
อุ้ย บักแข้งข้างนี้ก็งามตัวละ
ไป
ดิ
เอ็นไป
เก็บไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายกร นี่ไงหน่วยมันนี่
มองมาเห็นค่ะ
นี่เห็นไหมพี่น้อง
สวยเนาะ
อุ้ย ดกอหลีแม่พี่น้องจ้า ใส่ฝุ่นหยังล่ะคุณยาย
ใส่ฝุ่นขี้งัวจ้า เลี้ยงงัวก็ใส่ขี้งัวเนาะ
พี่น้อง
นี่หน่วยใหญ่ ตาเสะ
เป็นตาแซ่บ นี่เปิดบันนี้ออกเต็มอยู่นี่
สิเปิดอยู่เปิดยัง
มันดกเลยเด้พี่น้อง
พอก็แหวกคนทางเลยสิ
นี่ นั่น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 
ไป
นั่นดิ นี่ตั้งนี่เห็นเต็มอยู่นี่พี่น้องนี่
ยายสอนก็แหวกติดอ่ะ
แหวกแค่ไหนยายสอนถือกล่อง เมืองดอกบักแข้งมันปลูกไว้พี่น้องนี่อายะคือกันเลยนี่ อายะเหมือนกัน นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าปลูกไว้ก็งามงามคัก
ตาได้พี่น้อง
บ่ มาขึ้นกระตาคนว่ามาขึ้นอยู่ได้มันอยู่ในกระตาคักๆโอ้ย
แกก็ได้บ่ได้หลายตัวนี้เขาหน่อย
นี่
โอ้หลายเติบตัว
ได้หลายแล้วมันดกเก็บมาเบิดได้นี่มันเก็บเผาๆเก็บเอามันเบิดแน่ใหญ่มันเหลือง
แล้วเห็นต้องเห็นก็เก็บต้องบ่เห็นก็บ่เก็บนี่ยายสอนที่หน่วยใหญ่ๆห่วยมันนี่ค่ะ ห่วยไก่นี่ไก่นี่มาเคลียร์ของข่อยเบิดตัวนี่
ไก่มันกระดือเนาะ ว่าอยากกินมะเขือคือกันละเนาะพี่น้อง
ก็น้อยๆนั่นล่ะเปิดประตูไว้บ่ได้มันเข้าไปดอกบ่ดังกุกกักกุกกักอยู่ ตู้เฮือน
สี่ต้นบ่
นี่ครับ
บักเขือบักเขือ ดกคักดกแน่ คนไหนไม่มีมาเอาไปเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นม่อนพี่น้องเอาไปใส่ต้มเป็ด แม่นบ่ก้อนต้มหยังต้มไก่เนาะพี่น้องนี่ยอ่ดมันนี่
ไก
เอาไปใส่ต้มไก่กิน นะคะพี่น้องจ๋า ฮ่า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  มาคือฮะเปาะแปะคนประกันไปเกี่ยวหญ้าให้งัวคนตัวน่ะ กำลังแล้วมั่งมาคิง
เดี๋ยวหาใส่
เกี่ยวผลปลาบักเขือผลละ โอ้มันได้เกี่ยวปลาบักเขือที่ห้องจงไหวเนาะ เนาะว่าบ่
เกี่ยวละไปเกี่ยวเอาเกี่ยวกูไปนี่
อายกขึ้นเบิ่ง
นี่เด้ตัวนี้เก็บเอาเนี่ย
ใส่
นั่นแหละนี่ข้างใต้เอิ้นมือข้างล่าง
เดี๋ยวสอนเปิดแล้วได้บางนึงมาเห็น
ขนาดเปิดดีจะแบบนี้
นี่มันหน่วยหน่อยๆเนาะพี่น้อง
โอ้ย
คือกระตาเลยพี่น้อง
กินเบิดบ่พี่น้อง
<laughs> โอ้ยเก็บแบ่ง
ประมาณจะกินบ่เบิด ถ้าบ่เอาไปขายเนาะ
ซ้ำนี่ก็กินระเบิดเลยพี่น้อง
ต้นนี้ยายสอนกินบ่เบิด
ขันบอกเอาไปขายกินระเบิด
เอาไปขาย
เด้เต็มอยู่นี่
ไปยังว่าแต่ยายสอนกินเบิด
มันค่าเครือกันยังว่านั่นดิ แน่บ่ตาบ่ใครดีดอกพี่น้องเอ้ย ว่างแต่ยายสอนและยายก้อนเก็บเบิดบ่
บ่ได้เบิดก็บ่ฮู้แล้วพี่น้องสิออกไปจักหน่อยสิไปเอาไปขาย
จะเอาใส่จักถุง
สาม
นี่นะเก็บ3ถุงบ่
บ่เอาไปใส่ปูน3ถุง
บ่
แล้วมันก็เอาเสือมา ปูน โอ้ยหมด หน่อย
อีหลีเด้เนาะแมวนี่เฮ็ดให้คนตกใจเอง
แมวหน่อยนี่มันถึงนี่มันก็ตื่น
เก็บเบิดแน่แล้วนะยายสอนถือกล่องมือหนึ่งอันนี้มือหนึ่งเด้อย่านเก็บบ่เบิด
เอาเบิดก็เอาไว้ถ้ากินแน่เนาะพี่น้องจ้า
<laughs> นำกุ่นกันออกไปว่าติ บักเขือหน่อยๆนี่ก็พากันนำนี่บัดนี้ก็เคยปลูกข้าวโพดได้พี่น้อง
เดียวปลูกหลายอย่าง
อ๋อ มันออกเบี้ยแล้วพี่น้อง
ผักชี เอาไปปลูกผักชีเองเลยบ้านในผักชีก็บ่ได้ไป
ไปเอาไปใส่ถุงย่าง ปลาบักพริก ยอดผักกระถินยอดอิหยังก็เต็มเลยพี่น้องคุณปลาคามันที่จะสอนในคลิปมันนะ เบิ่งยอดอันนี้พี่น้อง ยอดกระถิน ริมรั้ว ไปออกไปทางนอกเนาะ เก็บแล้วก็ออกไป ย่างมาทางพี่ เบิ่งยายสอนไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว พี่น้อง เกี่ยวหญ้ามาใส่ไว้ให้วัวกิน มาหาว่าใส่ถุงพี่น้อง ใส่ปนพร้อมได้พี่น้องถุง20แม่นบ่ ฮะ
ขายถุง20นี่แหละเขาขาย25 บาท
บ่ โอ้ยพ่อแหละขนาดคันว่าถุง20
คืออะไร
เออ แล่นซื้ออยู่เบิดมื้อแล้วแบบนี้เนาะพี่น้อง
เริ่มก่อน
ตัวนี้สิเอาใส่บักเขือต่างหากอีกบ่
เออถ้ามันเหลือก็ใส่ต่างหาก
เออ
สิเก็บ
ยายสอนบ่ฮู้เนาะ
ยายสอนเด้อค่ะ
ยายสอนสวัสดิ์ใส่ตั้มใส่สมบักฮู้ทั่วดอกพี่น้อง
เก็บให้ยายสอนจ้า
เก็บหน่วยเหลืองๆนะไว้ให้ยายสอน
<laughs> เก็บหน่วยเหลืองๆไว้ยายสอนยายสอนมีเหี่ยวกรอบได้พี่น้อง
มันกรอบๆนี่ก็กินแซ่บคักพอแล้วก็สิบ่ได้หลายให้เพิ่น
เอ๊ะเห็นก็ได้สองถุง
จะเอาสองถุงมาติ
เออ เฮ็ดสองถุง
นี่ถุงละ 10 บาทเลยตัวนี้พี่น้อง แล้วก็นั่นอยู่เลย โอ้ย ตัวนั้นถุง 20 บาท มีปนพร้อมเด้อพี่น้อง ปน ปน
นำกันบ่
ส่ำกันนั่นล่ะ ก็เป็นแง่งด้วยเนาะพี่น้อง แง่งแล้วแง่งอีก
แง่งแง่งอีกเด้อ เคยเขาหน่วยหน่อย
ย่านว่าได้น้อย โอ้ย บ่ได้น้อยดอกเนาะพี่น้อง
มะเขืออะหยังหำมาหน่อย
ก็พอได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ได้ล่ะพี่น้อง พอได้ค้าขายหงายมืออยู่ได้ล่ะ พอได้ค่าขนมให้หลานอยู่ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง
ไป
ไป
ไปกับตาเพิ่นไปเอาไปพุ่นเนาะ เออ
ไปแจกพี่น้องกินบ่
แจกพี่น้องเขาหุ่นกินก่อน
ไป วันนี้พี่น้องไปขาย แต่ยายสอนบ่ได้ไปขายดอกเด้อ
ไป
ได้กระตาไปแล้ว
ว่ะ ตาไปขายแล้วพี่น้อง
ไปในกลุ่มกันมานี่ ไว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  ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ยายกรสิไปขายอันนี้แหละ แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย รักและคิดถึงทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย สิเอาไปขายแล้ว ตามไปซื้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จ้า
งัวก็มาแล้วพุ่น
ไป
งัวมาแล้วพี่น้อง
งัวยายสอนมาแล้ว พุ่น
มาลุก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 
เดินเร็วๆ คนไหนเดินก่อนได้กินก่อน เข้าคอกเลย นี่แหละ ส่ำนี่ละพี่น้อง งัว มันอยากเข้าคอกที่มันอยากเขากินหญ้าบ่ที่จากมัน กิน เกี่ยวหญ้ามาให้แล้ว กินหญ้าไปเลยลูก กินหญ้าไปเลย แค่นี้ละจ้า เบิ่งว่าแค่นี้ละเด้อ น่ารักหรือเปล่าคะ กินลูกกิน นี่ตัวน้อยๆ สองตัวน่ารักมาก